เป็นท่าทีของสื่อต่างประเทศ หลังจากที่ ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยออกมานะคะ ก็เราไม่ย้อนกลับไปแล้วกันเนาะว่าคำวินิจฉัยเป็นยังไงมองไปข้างหน้าเลยแล้วกัน แค่สั้นๆว่ามีมติ ห้าต่อสี่ วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคหนึ่งวงเล็บวงเล็บสี่ เออภาษากฎหมายนี่มันต้องเป็นอย่างนี้เนาะ และรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะนะฮะเพราะฉะนั้นที่เราตั้งประเด็นไว้ คุยกับอาจารย์ปริญญาก็คือว่าแล้วต่อจากนี้มันจะยังไง โดยเฉพาะวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะก็คือ วันที่อะไหรสิบหก สิงหาคม สภาเขาจะประชุมกัน แล้วก็จะเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไปดูนิดนึงว่าใครอยู่ในข่ายบ้าง ก่อนจะไปถามอาจารย์ว่าใครมีโอกาสมากที่สุดนะคะ เอ่อ เดี๋ยวก่อนไปดูว่ามีใครบ้างเรามาดูว่าฝรั่งเขามองเรายังไงเนาะเออเอามาตรงนี้ก่อนละกัน เอ่อ ไปดู ซี เอ็น เอ็น ก่อนละกันนะคะ ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานเป็น breaking news นะข่าวด่วนหลังจากศาลรัฐธรรมนูญออกคำตัดสิน ซี เอ็น เอ็น พาดหัวว่า Thailand Prime Minister เศรษฐาทวีสิน removed from office in shock court ruling เขาใช้คำว่าช็อก คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีถูก remove ถูก ถูกเอาออกจาก ตำแหน่ง จากคำตัดสินของศาล ที่ช็อก <laughs> แปลตรงตัว เนื้อข่าวของ ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าคุณเศรษฐาถูกปลดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หลังจากศาลตัดสินว่าคุณเศรษฐาละเมิดรัฐธรรมนูญว่าด้วยการแต่งตั้งบุคคลที่เคยต้องโทษถูกจำคุกนั่นก็คือคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซี เอ็น เอ็น บอกเนี่ยนะคะว่าคำตัดสินที่ออกมาก็สร้างความตกใจให้กับคนจำนวนมากแล้วอาจจะทำให้การเมืองของไทยเกิดความไม่แน่นอนมากขึ้น อีกสำนักหนึ่งที่เราคัดมาก็คือ New York Times นะคะ The New York Times พาดหัวรายงานว่า Thai Court ejects Prime Minister from office หรือศาลไทยถอดถอนนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง พาดหัวรองมีการระบุนะคะว่า Too many Prime Minister เศรษฐาทวีสิน was a figurehead leader in a behind the scene power struggle สำหรับหลายๆคนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเป็นผู้นำหุ่นเชิดในการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกัน แล้วก็ถูกไล่ออกด้วยข้อหาด้านจริยธรรมนะคะ แล้วก็มีการพูดถึง การเมืองของไทย ในภาพรวมด้วยนะนิวยอร์กไทม์บอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญของไทยมีคำสั่งปลดนายกเศรษฐาทวีสิน อาจจะส่งผลให้ไทยเข้าสู่ความไม่แน่นอนทางการเมืองครั้งใหม่นะคะ ซึ่ง ก็น่าจะเป็นความไม่แน่นอนที่ลึกซึ้งนะคะเพราะว่าอนาคตทางการเมืองของไทยเนี่ย มัน มีความสำคัญในฐานะที่ ไทยมีเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ เดี๋ยวจะหาว่าเราอ่านแต่สื่อตะวันตกเราไปดูข่าวของเอเชียกันบ้างนะ Channel News Asia ของสิงคโปร์ ซี เอ็น เอ รายงานนะคะว่า Thai Court dismisses พี เอ็ม เศรษฐา from breaching ethical rules in cabinet appointment หรือศาลไทยพิจารณานายกเศรษฐาฐานฝ่าฝืนจรรยาบรรณจริยธรรมในการแต่งตั้งรัฐมนตรี พาดหัวรองระบุว่าเศรษฐาทวีสิน is now the fourth Thai premier in sixteen years to be removed by verdicts by the same court เศรษฐาทวีสินกลายเป็นนายกรัฐมนตรีไทยคนที่สี่ในรอบ สิบหก ปี ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินถอดถอนออกจากตำแหน่งนะ นี่ก็คือพาดหัวของต่างชาติเดี๋ยวอาจารย์โอ้อาจารย์ปริญญาเนี่ย เธอจะมาไหมเนี่ย เราจะรอเราจะรอเขาไหม รอใช่ไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอขออนุญาตนะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรจิกแหล่งข่าวก่อน เดี๋ยวพี่นายังมีข่าวไล่ๆมานะคะ เพราะฉะนั้น อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ เอาตอบง่ายๆก่อนคืออย่างน้อยเราก็ต้องมีนายกเนาะ <laughs> อย่างน้อยก็ต้องมีนายกทีนี้แคนดิเดตนะแคนดิเดตของนายกเนี่ยถ้าดูตาม รายชื่อ คือ แคนดิเดตนายกเนี่ยเขาก็บอกไว้ตั้งแต่ตอนเลือกตั้งเนาะคือแต่ละพรรคก็ต้องบอกว่าพรรคตัวเองเนี่ยใครมีแคนดิเดตมั่ง ในส่วนของพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตตอนที่เลือกตั้งมีสามคนคือคุณเศรษฐาทวีสินแล้วก็จะมีคุณแพทองธารชินวัตรคุณชัยเกษมนิติสิริ ซึ่งสองคนนี้ก็จะอยู่ในข่ายของผู้ที่จะ มีสิทธิ์ได้รับเลือกให้เป็นนายกคนต่อไป ในวันศุกร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกคนหนึ่งคนที่สามคือคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะจากพรรคภูมิใจไทยคนที่สี่คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรคพลังประชารัฐคนที่ห้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะคนที่หกคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคพรรครวมไทยสร้างชาติคนที่เจ็ดคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พรรคประชาธิปัตย์นะคะ โดยเสียงที่จะต้องได้สองสี่เจ็ด เพื่อไทยมีหนึ่งสี่หนึ่ง ไม่พอ ต้องไปเอาจากพรรคอื่น ที่อยากถามอาจารย์ปัญญาก็คือว่าพรรค พรรคก้าวไกลเดิมอะตอนนี้คือพรรคประชาชนเนี่ย จะเอายังไง เนาะเพื่อไทยมีหนึ่งสี่หนึ่ง ภูมิใจไทยมีเจ็ดสิบเอ็ด พลังประชารัฐมีสี่สิบ รวมไทยสร้างชาติมีสามสิบหก ประชาธิปัตย์มียี่สิบห้า เออแล้วสวก็ไม่อยู่แล้ว แล้วฉันไปไงต่อเนี่ย นะทีนี้ เอ่อ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย จะต้องประชุมกันแล้วก็นัดหมายกันแล้วว่าจะเป็นวันศุกร์นะคะหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรก็คือต้องเลือกบุคคล ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ใหม่ซึ่งคุณสมบัติ จะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งหกศูนย์และต้องมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ คือแปลว่าอะไรแปลว่าหลุดจากเจ็ดคนนี้ไม่ได้ นะคะ เอ่อ เพราะว่าเจ็ด คนนี้สังกัดพรรคการเมืองที่มีสมาชิกในสภาไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของสมาชิกที่มีทั้งหมดในสภา แปลว่าอะไรแปลว่าต้องเป็นพรรคที่มีจำนวนสสไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าคน ถึงจะมีข่ายในการได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็จะต้องมีสสรับรองไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของจำนวนสสก็คือเวลาเขาเสนอชื่อเนี่ยเขาจะให้สสรับรองซึ่งไอ้ร้อยละสิบเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าจะเอาถึงสองสี่เจ็ดเนี่ย ก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะคะ ว่าจะยังไง ซึ่ง รายงานล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยนะคะ ได้กำลังประชุมกันอยู่ที่บ้านจันทร์สองล่านะคะซึ่งก็เป็นบ้านพักของอดีตนายกทักษิณชินวัตรแล้วก็บรรดาแกนนำของพรรคหลายคนก็อยู่ต่างประเทศคุณแพทองธารนี่อยู่เมืองจีนเนาะไป กับคณะวปอหรือเปล่าไปดูงานอีกคนคือคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะอยู่คาซัคสถาน มีรายงานข่าวนะพี่นาเอามาจาก The Reporters ของน้องแยม ขอยืมหน่อยนะคะน้องแยม คุณภูมิธรรมยกเลิกภารกิจคาซัคสถานแล้วก็เตรียมบินด่วนกลับประเทศไทย ซึ่ง The Reporter เนี่ยได้สัมภาษณ์ คุณภูมิธรรมนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีด้วย เปิดเผยหลังรับทราบผลตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้คุณเศรษฐาพ้นสภาพจากการเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ส่งผลให้ครม.ต้องสิ้นสภาพทั้งคณะนะคะบอกว่าได้พูดคุยกับคุณเศรษฐาแล้วโดยได้แสดงความเสียใจแล้วก็เสียดายในความตั้งใจในการทำงานของนายกนะคะแต่ว่าก็จะเคารพต่อคำวินิจฉัยของศาล ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะคุณภูมิธรรมตอนนี้จะอยู่ในฐานะนายกรักษาการเพราะว่า เป็นรองนายกอันดับหนึ่งคือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยแต่ว่าเป็นรองนายกอันดับหนึ่งด้วยก็จะขึ้นมาเป็น นายกรักษาการแทนนะคะ ก็วันนี้คุณภูมิธรรมบอกว่ามีการเปลี่ยน เที่ยวบินเพื่อเดินทางกลับกรุงเทพทันทีนะฮะโดยไปคาซัคสถานไปเพื่อหารือกับนายกรัฐมนตรีคาซัคสถานในเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจ แล้วก็จะถึงไทยเช้าวันที่ สิบห้า สิงหาคมก็คือเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ คุณภูมิธรรมบอกว่า สิ่งที่จะรีบทำเนี่ยจะมีสามอย่าง อันแรกคือ ประชุมคณะรัฐมนตรี คือคณะรัฐมนตรียังยังรักษาการอยู่ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อโอเค มีการออกมา บอกว่าตอนนี้เพื่อไทยเคาะส่งชัยเกษมนิติสิริชิงเก้าอี้นายกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปอัปเดตกับอาจารย์ไม่เป็นไร ทีมงานข้างนอกไม่ต้องห่วงนะพี่นาสามารถรออาจารย์ได้จนถึง สองทุ่มสิบห้าแล้ววันนี้ไม่มีคำถามมีแต่คน บ่นกันเหรอเขาบ่นกันเรื่องอะไรอ่ะ อ๋อเหรออยากฟังมากการเมืองไทยอ่ะ เอาเอาคุณภูมิธรรมต่อนะ คุณภูมิธรรมบอกว่าสิ่งที่ ต้องรีบดำเนินการจะมีสามอย่างก็คือประชุมครม.ประชุมพรรคเพื่อไทยแล้วก็จะหารือกับพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อ ให้มั่นใจว่า ทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนนะแล้วก็มีความเป็นห่วงนโยบายที่ค้างอยู่ อย่างเช่นโครงการ Digital Wallet เออเนี้ยมันจะออกยังไงอะ ใช่ไหมอาจารย์ปริญญามาตอบเร็ว แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือเราอะ ต้องมีการจัดทำงบประมาณปีหกแปด ก็ของปีหน้ามันต้องรีบทำตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ซึ่ง ในส่วนของ เอาเรื่องสมาชิกพรรคเพื่อไทยก่อนคุณภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้ก็มีสองคนที่เป็นแคนดิเดตแต่ว่าเขาเคาะมาแล้วเขาคุยกันที่บ้านจันทร์สองล่าก็คือเป็นอาจารย์ชัยเกษมนิติสิรินะคะไม่ใช่คุณแพทองธาร และ งานที่สองคือการประชุมครม.เนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่าจะวางแนวทางการทำงานและเดินหน้าต่อไปสัปดาห์หน้าจะยังเดินหน้าประชุมครม.สัญจรที่พระนครศรีอยุธยา แล้วก็ ส่วนเรื่องนายกคนใหม่อย่าเพิ่งคิดไปไกลดำเนินไปตามกฎหมายก่อนนะคะ อันนี้ก็คือคุณภูมิธรรมซึ่งจะถึงเมืองไทยในวันพรุ่งนี้ ส่วน วาระของการประชุมนะคะ วิปรัฐบาลคุณวิสุทธิ์ชัยณรุณเนี่ย บอกว่าจะประชุมร่วมกับวิปฝ่ายค้านวันนี้นะว่า อ๋อไม่ใช่ขออภัยค่ะ เรื่องการคุยนะคะคุยกำหนดวันเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมวิปรัฐบาล สิบโมงเช้าเพื่อหารือกำหนด แล้วก็รายละเอียดในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่จะต้องหานายกให้ได้ก่อนนะคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อเราคงได้เห็นการออกมาแถลงข่าวของคุณเศรษฐาทวีสินเนาะเอ่อก่อนที่จะเดินทางจากทำเนียบเนี่ย คุณเศรษฐาก็ก็พูดอย่างนี้บอกว่า เสียใจตรงที่ว่า ถูกบอกว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรม ซึ่ง ผมก็ยืนยันนะคุณเศรษฐาบอกว่าผมยืนยันว่าในตัวตนของผมเนี่ยไม่ใช่คนแบบนั้น แต่ ในเมื่อศาลท่านตัดสินมาแล้วแล้วก็เป็นตุลาการที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยก็จะน้อมรับนะคะอันนี้ก็คือการเปิดเผยความรู้สึกสั้นๆของคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งขณะนี้เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี หลังจากได้ รับทราบคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ก็